เก่งแล้ว
อืม น่ารักมากค่ะ อืม ไม่ต้องอิจฉานะคะทุกคนใครมาหน้างานก็จะได้บรรยากาศแบบนี้นะคะ นี่ ขอบคุณความรักความเมตตานะคะ
ไม่ต้องโกนหนวดครับ
วันนี้กันเข้มมาก
แม่ทวงแล้ว วันนี้แบบว่าไม่หวานเพราะว่ามีหนวด
วันนี้แม่ลงแต่คลิป ออกคลิปน้อง
มีนะแม่มีอยู่ครั้งนะที่หนูไม่โกนนะที่เล่นลิเกอ่ะ
เออ เขาแก้วอ่ะเข้มมากเลยหน้าดุมากเลยดุ
ดูเป็นหนุ่มมาดเข้ม
ดุหน่อยเผื่อ
เขาเขาเป็นนักมวยไงพรุ่งนี้อ่ะ
ดุดุหน่อยเผื่อคนจะกลัว
เดี๋ยวนี้แม่ลงแต่คลิปหนู กับคลิปน้อง
ไม่พูดเยอะผมอะเวลาไว้หนวดต้องไม่พูดเยอะแต่ก็พูดเยอะเหมือนเดิม
<laughs> ไอ้อย่างของเพื่อน
ฟังน้องรู้เรื่องมั้งไหม
<laughs>
พูดเร็วนะ
ใช่ค่ะใส่แบบทำบุญ สายบุญนะคะพวกนี้ จ๊ะ ยังเดี๋ยวแม่แจกเดี๋ยวให้แม่นั่งแจก กี่ใบนะจ๊ะ
ให้มันไอ้
สามสิบเก้าหรือเปล่า อ๋อเอาสิบก่อนแล้วค่อยอีกสิบเก้า
มันไม่ save มันตอนแรกมันตั้งไว้มันมันหายไปยังไงไม่รู้อะ
โอเคจ้ะ
โอ้แค่เนี้ย
อ๋อสิบใบของพี่ตุ๊กตา
เราอะ
โอเค โอเคจ้าพี่แอนนา สิบเก้าใบ ว้าววันนี้นะคะแม่จะแจกบัตรนะคะ ทั้งหมด สิบใบกับอีกสิบเก้าใบนะคะน่ารักมาก
สามารถสั่งซื้อกุ้งดองไหมครับ
เมื่อกี้ ยังไลฟ์อยู่ค่ะแม่ แม่ไม่ต้องอายนะคะ ตอนนี้แม่แม่ดังละเขาชมแบบว่าแม่น่ารัก นี่นะคะครอบครัวน้องซันก็จะมีแม่ครัวแล้วก็ แม่ๆนะคะครอบครัว ทำอาหารช่วยกันนะคะต้อนรับแขกแขก ดูน้องกราฟนะคะจะตำส้มตำให้หนูอีกแล้วนะคะวันนี้จะ กี่รอบห้องน้ำวันนี้ อร่อยถูกใจอนามัยถูกลืมนะคะ กินหนึ่งคำสวดอภิธรรมหนึ่งคืน นะคะ โอเค เอาเหอะพี่ขอบายนะ นี่แม่แม่ถามว่าท้องเสียหนูได้กินส้มตำไหม
ไม่เกี่ยวอ่ะค่ะ
เพราะส้มตำก็คือกราฟตำให้กิน
แต่ดูแก๊งนี้ว่าท้องเสียเปล่า
ก็เลยก็กินก็เลยหัวเราะกันหมดเลยทุกคนตลกมาก <laughs> แกงน้องกราฟกันนะคะ นี่บรรยากาศนะคะภายในงาน เดี๋ยวรอคุณแม่สุ่มแจกนะคะทุกคน ได้ทุกคนนะจ๊ะ ได้ทุกคนที่โดนสุ่มนะคะ อ่ามาทักทาย เอฟ ซี แล้วเนี่ย
พี่พี่อะไรนะคะพี่ลุงพี่ลุง ตอนนี้รู้จักพี่ลุงชื่อเล่นพี่ลุงแล้ว
พี่ลุงสมาชิกใหม่ใช่ไหม
โอเค
นี่ใช่ โอ้นานแล้วแต่ว่าเพิ่งเพิ่งมาแสดงตัวตน
นี่แม่บินมาจากบุรีรัมย์เลยนะ
เลย
เลิศ มาจากบุรีรัมย์
ตั้งไปรับที่สนามบิน
รถ
อ๋อ แกตกรถ
เอ้า
คุยกันแต่ว่าเดี๋ยวไปลงกรุงเทพแล้วเดี๋ยวมากับพวกพี่ดาว
อ๋อ
บ่ายสามโทรมาหาแต่ว่าถึงโคราชก็เลยบอกให้
แล้วเราได้ยัง
ได้แล้วเรียบร้อยดิว เดี๋ยวมาพรุ่งนี้เจอ
ปรบมือเลยค่ะ
แข็งเก่งมากแม่
ปรบมือรัวๆ ไปทางนี้เจแล้ว
จริงเปล่า
จริง
หนึ่งรถบัสเลยเหรอ
หนึ่งรถบัส
แต่แต่แต่ไม่มีใครแบบเป็นอิสลามใช่ไหม
ไม่มี
มีแต่อิสลามตามนะตอน
อิสลามตาม
เอาพี่คนนี้หน้าไม่คุ้นเลยมาใหม่เหรอคะเนี่ยเนี่ย
จำได้เลยจำได้
เอ้ยพี่นิด
ตอนนี้จำได้
พี่นิดเพิ่งมา
จริงจำได้หมด
พี่นิดเพิ่งมา
แตงพี่แพรพี่นิดพี่ดาวแพตตี้พี่ก้อยพี่รุ่ง
อุ้ยหน้าเก่าๆค่ะ ไม่จำได้ไงพี่แตงไปทุกที่ พี่แตงพี่ดาวพี่ก้อยพี่แพตตี้ ไปทุกงานนะคะ น่ารักน่ารัก นี่
ก็คือยาโสก็คือยาโส
กินปลาทอดอย่าง
อร่อยมาก
จะทำแบรนด์ปลาร้าทอดเอพีอะไรอย่าง
เออ
นี่แม่เฮีย ขอบ่วงแล้วแม่เจ้าบ่วงเลยแม่
ไม่ได้ไม่ได้ของเสียไม่เอา
งานหน้าไม่ต้องเจอกันอีกแล้วนะเราไม่ให้
นอนรีสอร์ทจ้า เพราะว่าแม่จะต้องซ้อมนะคะซ้อมลิเก วันนี้เราจะเอาอะไรย่างคะ
มีหมูมา
เลิศ ใครเตรียมมานะ โอ้โห เอฟ ซี ห่อหมูมาย่างเองนะคะทุกคนทีมพี่ดาวสายจวด เพราะที่นี่เขากินปลานะคะ นี่ ดูข้าง อุ้ยหมองนี่เป็นหมองศาลาพักใจ ข้างๆนี่ เป็นน้องพี่น้องบรรยากาศดีบรรยากาศดีค่ะ
เป้าหมายอยู่
อ่า มื้อย่างของเรานะคะ พี่เกม เลิศเลิศป้าเพิ่นมักหมูมาแต่ผุ่น กรุงเทพมหานคร นี่ หมักมาเรียบร้อยแล้ว โอ้โห น้องฮอสซี่ลานะคะ ไม่ได้มา
กินข้าวกินข้าวอยู่บ้านสวน
ใช่
คือก็มีเป้าหมายคือถามว่าถ้าแบบ มีแอลกอฮอล์มามึนๆแล้วจะพูด
อยากไปกินปลาระ โอ้โห คือมีแต่เส้นเดี๋ยวบ่มีเครื่องบอก
เอา มันมีเรื่องมันอยู่ข้างล่างนะ
อ๋อ อยู่ข้างล่าง เครื่องอยู่ข้างล่าง เดี๋ยวไปดูอาหารนะคะ ว่าบ้านน้องซันต้อนรับอาหารอะไรบ้าง
อร่อยไหมแม่ยำปูม้า
อ่า มีเมนูอะไรบ้างคะ โอ้โห
มือชงมาแล้วนะจ๊ะทุกคน
ดูนะคะ บ้านน้องซันต้อนรับ เอฟ ซี อาหารเยอะมาก
น่ารักมาก
นี
ปลาร้าทอด
่ ปลาร้าทอดคือไฮไลท์
ปลาร้าทอดอร่อยมาก
ปลาร้าทอด เอส พี นะคะ ทุกคน
เรซิพีจะทำแบรนด์นะคะทุกคนเตรียมตัว
แสบอีหลีเอาบอกจริง เอาแสบบอ
แซ่บ แซ่บอีหลีค่ะทุกคน
เอาเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปไปท่องก่อนอีกสักนิดนึงเดี๋ยวจะท่องสมอง
สู้ๆจ้า
อ่ะเดี๋ยวจะให้แม่ แม่จะแม่จะแจกบัตรตอนไหนจ๊ะ แม่จะแจกบัตรตอนไหน
ฮะ
แจกบัตรฟรีอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวแจกแจกเองแจกนี่แหละจะแจกในนี้แหละจะสุ่มแจกเอง
อ๋อแม่จะแม่จะสุ่มเองนะคะ ทุกคน ใครที่แบบ มีแชทเด้งขึ้นไปนะคะ ก็แสดงว่าเป็นผู้โชคดีนะคะ ใครที่แชทเด้งนะคะเซอร์ไพรส์นะคะถือว่าเป็นคนได้ไป
พี่แพทเผ็ดหน่อยนะ
พ่อครัวประจำวงค่ะ นี่ ต้องรับบทนะคะ
ต้องเผ็ดเผ็ด
อายแล้วกับมาเก็ตพอดี <laughs> คุณได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้
ทำเองทำเอง
นี่
ใช่ทำเอง
อร่อยนางตำตำสุ่มกระเสียบ
มีกับแกมจะกินบัวบอ นี่ เอาบัวมาแกม หน้างานฟรีค่ะ น้องฮอสซี่ไม่ได้มานะคะ
ว่าขอจานเปล่า จานเปล่า เอาอีกไหมแม่ยำหอย พี่เด้เอาไหมยำหอย
มีหรอ
นี่
รอได้เลยนะคะ รอผู้โชคดีนะคะ เดี๋ยวแม่จะส่งไปเองนะคะ ทุกคน ประมาณ ยี่สิบเก้าท่าน ทั้งหมดนะคะ บัตรฟรี นี่บรรยากาศดีๆนะคะ อากาศเย็นดีพี่น้อง คือจังบ้านเจ้าของนี่นะ นี่ เหมือนบ้านตัวเอง อบอุ่นไม่รู้สึกว่าเป็นต่างบ้านต่างเมืองเลย นะ นี่ เอฟ ซี มานะคะก็ อยู่ด้วยกันแบบเป็นพี่เป็นน้องนะคะ พรุ่งนี้ก็จะมีอีกส่วนหนึ่งนะคะ เอฟ ซี ที่เพิ่งเคยมาแล้วก็เพิ่งเคยเจอแม่แพรวนะคะก็จะมาในงานนี้ด้วย มาแต่ไก่ก็มีพุทตกรถก็มีพี่น้องไลฟ์สดค่ะนี่แอดมินก็กำลังทยอยตอบแชทอยู่นะคะด้วยด้วยความขมักเขม้น นี่มีหมาล่าให้กินด้วยนะคะกราฟอีกแล้วเหรอระแวงกับกราฟมากเลยอ่ะ
แมลง
อ๋อดักแด้ทอดซันชอบมากนะเนี้ย กินกับข้าวเหนียวตลอดเลยทุกงาน ใช่นางจะแบบไปซื้อดักแด้ อืมเรื่องง่ายจริง นี่ทุกคนคะ ใครมาหน้างานนะคะก็จะบรรยากาศประมาณนี้เลย
เออบัตรบัตรฟรีบอกรอแม่แพรวแจกนะคะไม่ต้องทักมาค่ะให้แม่แพรวแจกก่อนแล้วค่อยทักมานะจ๊ะ
แม่แพรจะทักไปเอง ทุกคนไม่ต้องอ่ะ ไม่ต้องกดดันแอดมินนะคะ ใครที่อยากได้บัตรฟรีนะคะเดี๋ยวแม่แพรจะทักไปเองแล้วส่งลิงก์ให้เองนะคะใครจะเป็นผู้โชคดีนะคะ นี่ห้องน้ำห้องในค่ะพี่น้อง พร้อมมาก นี่เวทีใหญ่มากนะคะ อันนี้เป็นเวทีของพี่เบนนะคะทุกคน ดู เวทีพี่เบนนะคะแล้วเครื่องเสียงก็อีกต่างหาก นี่ พี่น้องเวทีที่เก๋บ่ได้คือเวทีเฮาเด้ เขาจะมีนี่ ก็คือยาวไปเลยอย่างเงี้ย แล้วเขาจะแต่งตัวข้างหลังนะคะนั่งแต่งตัวข้างหลังกันเรียงกันอย่างเงี้ย
อ๋อมีมะอีกเหรอพี่อร่อยไหมส้มตำพี่ เห็นไหมเขาบอกอร่อย
นี่ บริเวณปูสาดนางเคลื่อนเวทีของเฮานะคะเวทีหมอลำซิ่งสินะบริ เป็นเวทีสูงแต่ว่าเป็นเวทีพอดีต่ำๆต่อการแสดงละครเนาะอ่ะก็จะเป็นอีกบท แบบบทบาทหนึ่งนะคะ ก็จะมีโน่น มีสแตน พ่อพญาแม่พญา แล้วก็ส่วนนักดนตรีนะคะอันนี้เขาเรียกว่าวงปรีพาท ก็จะมี อีกสแตนขึ้นไปอีกนะคะแยกนะคะทุกคน ความแตกต่างหมอลำซิงกับลิเกเนาะพี่น้อง นี่มีคำนี้ เฮ้ย เวทีสวยมากนะ เวทีแบบดีมาก ทำไว้นี่ไม่ได้สวย นี่น้องซันวงศธร พี่เบนไปพักผ่อนแล้วนะคะทุกคนนี่คุณพ่อก็ เตรียมนะคะพรุ่งนี้ แต่เช้ามากนะคะเช้าตรู่นะคะก็จะ ครอบครูตรงนี้นะคะ ทำพิธีไหว้ครูนะคะ อบอุ่นพี่น้อง คุยกันแบบน่ารักแบ๊วๆนะคะ เดี๋ยวสักหน่อยนะคะก็จะลงไลฟ์แล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวจะ ให้มาชมบรรยากาศนะคะกันพรุ่งนี้นะคะ ทีมไลฟ์ของเราก็จะมานะคะสายซูมไลฟ์นะคะ กินค่ะกินอ่าให้ดูนิดนิดนึงหน่อย นี่วันนี้นะก็จะมีย่างหมูนะคะห่อมาเองเลยพี่น้อง ทีมงานสายจดห่อมาเองเลยจ้าแบบเลิศ เอาล่ะนะทุกคนเอาละนะคะ น่าจะถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องแบบว่า ลาทุกคน ให้ดูบรรยากาศ ในการซ้อมการ เป็นอยู่แล้วก็ การต้อนรับนะคะของบ้านน้องซันนะคะกับแขกที่มาเยือนนี่บรรยากาศอบอุ่นพี่น้อง นี่เตรียมโตเลยพี่น้องอีหลีการันตีอีหลีแซ่บอีหลี
ไม่ตอนนี้ได้แล้วเพราะตอนนั้นเราซ้อมไง
อ่ายั่วๆ เอฟซี
ภาพนิ่งได้ลงคลิปเดียวได้นิดหน่อย สิบวิ ลงคลิปเดียวได้หนึ่งวิ
ยั่วๆ เอฟ ซี นะคะนี่บรรยากาศจะประมาณประมาณนี้นะคะทุกคน
ลงใน
เอาละ น้องก้อยเริ่มรินพันกันแล้วเพราะว่า น่าจะหิวข้าวแล้ว ก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะส่วนแม่ก็ให้แม่ซ้อมลิเกนะคะคืนนี้น่าจะได้
พ่อขา
แล้วก็พรุ่งนี้นะคะตื่นเช้ามากๆอาจ
ปลาร้าอร่อยมากเลยหมดแล้ว
จะ
ถ้วยใหญ่หนึ่ง
ถ่ายบรรยากาศให้ชมกันนะคะใครที่จะมาพรุ่งนี้นะคะก็ขอให้ขับรถปลอดภัยส่วนใครที่รอดูหน้าไลฟ์สดนะคะในกลุ่มปิดนะคะก็
โอ้จานใหญ่
ติดตามไว้นะคะ
หมดแล้วเหลือชิ้นสุดท้ายหนูเกรงใจมากเลยนะพ่อแต่ ขออีกชิ้น เอาเลย